ว้าวมีมนุษย์ต่างดาวจริงๆด้วยไม่ใช่โกหก
โอบี โอบีมาหาน้องโมก่อน
ไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆ กดติดตามปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
โอ้ วันนี้ไม่มีใครเล่นเลยแล้วก็ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยอ่ะเหงา
จริงเหรอจริงๆน้าโอมีความลับอะไรจะบอกแหละ
อะไรเหรอ
น้าโอมีเพื่อนใหม่มาให้ด้วย
ใครอ่ะ
อยากรู้เหรออย่าตกใจนะเพื่อนใหม่น้าโอนี่ ไม่ใช่มนุษย์อ่ะ
อะไรอ่ะแล้วเขาเป็นใครอ่ะ
อยากรู้เหรอเป็นมนุษย์ต่างดาว
บ้าไม่ใช่แต่โอชอบโกหก
พูดจริงๆจำได้ไหมวันนั้นที่เราไปดาวอังคารกันอ่ะ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
ไม่วันนั้นเขายังไม่มาไงแต่น้าโอไปหยิบก้อนหินที่ดาวอังคารมาก้อนนึงเรามาเก็บไว้ที่บ้านเขาก็ตามมาเอาก้อนหินก้อนนั้นแหละ แล้วตอนนี้เขาก็มาอยู่แถวนี้แล้วด้วยอยากเจอหรือยัง มาโอบีเข้ามา หาน้าโมก่อน
ว้าว มีมนุษย์ต่างดาวจริงๆด้วยไม่ใช่โกหก
โอบีมาหาน้าโมก่อน
โอ้โห ตัวโตจังเลยตัวโตกว่าน้ำโมอีกนะคะเนี่ย
โอ้ เป็นไงนี่ชื่อน้าโมนะอันนี้ชื่อโอบี
โอ้
อ้าว
น้ำโมลองยืนสิลูก ดูซิใครสูงกว่ากันระหว่างน้ำโมกับโอบี
โอ้
นั่งเก้าอี้
ว้ายน้ำโมได้เพื่อนใหม่แล้ว
นี่ไม่เหงาแล้วมีเพื่อนใหม่ในโอบี น้าโมอยากจะถามอะไรโอบีถามได้เลยนะ
มีจุบจุบด้วย ดูท่าจะชอบเพื่อนใหม่มากเลยนะคะเนี่ย
มนุษย์ต่างดาวอายุเท่าไหร่กี่ขวบ
อายุ820 ปี
โอ้โห แสดงว่าเป็นปู่แล้วอะสิ
มีอะไรอยากรู้อีกไหม
กินไอติมรสอะไร
ที่ดาวของเราไม่มีไอติมหรอก มันคืออะไร
โอ
ไอติ้มที่เอาไว้กินแล้วหนาวๆเย็นๆ
อ๋อที่ดาวไม่มีไอติมอย่างนี้เราพามนุษย์ต่างดาวกินไอติมบ้างก็ดีเนาะวันหลังเนาะ
จะได้อร่อย
เขาไม่เคยกินไอติมอ่ะ
แล้วกินอะไรเป็นอาหารนะ
คือ
ตอนเด็กๆ6 ขวบเรียนโรงเรียนอะไรคะ ชอบกินสตรอเบอรี่ไหม
เออ
แล้วมีเพื่อนเยอะไหม
ไม่
เคยกินกะเพราไข่ดาวหรือเปล่า รู้จักเป็ดไหม
ไม่รู้จัก
ที่ดาวอังคารมีดอกกุหลาบเปล่า
ช้าๆหน่อย เราตอบไม่ทันแล้ว
มีจักรยานไหมคะ แล้วอยู่ที่ไหนหรอ
คือว่ามันเป็นอย่างนี้นะ
โอบีเป็นอะไรโอบีโอบีเป็นอะไรนะโมใส่โอบีจะช็อตแล้วอ่ะทำยังไงดี